สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ยาพ่นรูปแบบ MDI นะคะสำหรับตัวยาพ่นรูปแบบ MDI นะคะ ลักษณะตัวหลอดยานะคะ จะเป็นรูปตัว L นะคะ ประกอบไปด้วยตัวหลอดยากระบอกยาแล้วก็ฝาครอบนะคะ ยาพ่นรูปแบบนี้นะคะ มีทั้งสูตรที่มีส่วนประกอบของสเตียรอยด์ซึ่งจะเป็นยาพ่นที่ใช้ในการควบคุมอาการค่ะ แล้วก็สูตรที่เป็นส่วนประกอบของยาขยายหลอดลมนะคะ จะเป็นยาพ่นฉุกเฉินค่ะ ใช้เฉพาะกรณีที่มีอาการหอบกำเริบค่ะ วิธีการพ่นยานะคะ ให้เราเตรียมกระบอกยาก่อนพ่นยานะคะ โดยการตั้งกระบอกยาในแนวตั้งนะคะ เขย่าขึ้นลงนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราผ่อนลมหายใจออกทางปากและจมูกค่ะ สำหรับการพ่นยานะคะ สามารถทำได้สองวิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ คือการใช้ริมฝีปากนะคะ ประกบเข้ากับตัวปากกระบอกยาให้สนิทค่ะ กับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้เราวางตัวกระบอกยานะคะ ห่างจากริมฝีปากไม่เกินสองนิ้วค่ะ สำหรับการพ่นยานะคะ ให้เรากดพร้อมกับสูดหายใจเข้าช้าๆลึกๆนะคะ จากนั้นนะคะ ให้กลั้นลมหายใจทิ้งไว้ประมาณสิบวินาทีนะคะ แล้วค่อยผ่อนลมหายใจออกค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยค่ะ กรณีที่เราจำเป็นต้องพ่นยามากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ ให้พ่นห่างจากครั้งแรกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ กรณีที่ลืมพ่นยานะคะ เมื่อนึกขึ้นได้นะคะ ให้พ่นเลยในทันทีค่ะ แต่หากเรานึกได้ในครั้งที่ใกล้ที่จะพ่นในครั้งถัดไปนะคะ ก็ให้พ่นในครั้งถัดไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเป็นสองเท่าค่ะ ยาพ่นนะคะที่มีส่วนประกอบของสเตียรอยด์นะคะ หลังพ่นยาทุกครั้งค่ะ แนะนำให้กลั้วปากและลำคอด้วยน้ำสะอาดค่ะ เพื่อป้องกันอาการปากแห้งคอแห้งเสียงแหบหรือว่าเชื้อราในช่องปากค่ะหลังพ่นยานะคะ หากเราสังเกตว่ามันมีควันออกทางปากนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเทคนิคการพ่นยาของเราอาจจะยังไม่ถูกต้องนะคะ หากใช้วิธีการประกบริมฝีปากเข้ากับตัวกระบอกยาค่ะ ให้ลองสังเกตอีกครั้งนะคะ ว่าเราประกบริมฝีปากเข้ากับกระบอกยาได้สนิทหรือยังค่ะ สำหรับการตรวจสอบปริมาณยานะคะ หากทางโรงพยาบาลนะคะ มีการทำสติกเกอร์ระบุวันเปิด แล้วก็วันคาดว่ายาจะใช้หมดนะคะ ไว้ที่ตัวหลอดยาหรือว่าตัวกระบอกยานะคะ ให้เราสังเกตที่ตัวหลอดยาหรือว่ากระบอกยาได้เลยค่ะ แต่หากไม่มีนะคะ เราสามารถสังเกตได้จากตัวน้ำหนักของกระบอกยาที่เบาลง หรือว่าเวลาที่เรากดพ่นยาแล้วตัวละอองยาเนี่ยออกมาน้อยลงนะคะ ก็เป็นไปได้ว่ายาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำความสะอาดตัวกระบอกยาหลังพ่นยานะคะ เราสามารถใช้น้ำสะอาดนะคะ เช็ดหรือว่าล้างทำความสะอาดบริเวณรอบปากกระบอก จากนั้นนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ซับให้แห้ง แล้วก็ปิดฝาครอบเก็บที่อุณหภูมิห้องได้เลยค่ะ หรือหากเราสังเกตได้ว่าตัวกระบอกยานะคะ มีการเปื้อนเปื้อนหรือว่าสกปรกนะคะ เราสามารถที่จะถอดตัวหลอดยาออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดเฉพาะตัวกระบอกยากับฝาครอบ ผึ่งให้แห้ง แล้วก็ประกอบตัวยาเข้าไปใหม่ แล้วก็เก็บที่อุณหภูมิห้องได้ตามปกติเลยค่ะ
การถอดล้างอุปกรณ์พ่นยาสามารถทำได้โดยการดึงหลอดยาออกจากตัวกระบอกยา จากนั้นล้างทำความสะอาดเฉพาะกระบอกยาและฝาครอบ ผึ่งให้แห้ง ประกอบตัวยาเข้าไปใหม่ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ
หลังใช้ยาหมดนะคะ ไม่แนะนำให้ทุบหรือว่านำไปเผาไฟค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดระเบิดได้ค่ะ